โน
โนภวิกานันติ
ปวิญาณันทิลาคัสสะอัปตาตระตระตระตราปินันติเนส ยติ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโอปนาภิปะเวโตปนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะ
อาเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโทจะโควตินิรสาโคโมลติอนาลยโยหิตังโคปนาภิกขเวโตอนิโรธ
วตัง
มินิปฏิปทาหริยสัจจัง
อะยะเม
เอวะอริโยอานัทังคิโกมาโคสยติทังสัมมาทินติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
วะ อิทัง
ทุกขังอริยสัจจานันติเม ภิกขเวปุเพอนันุรสุเตสุธัมเมตุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวรชาอุตปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังวริยายาติเมภิกขเวปุเพอนันุรสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิรชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังวริยาตาลติเมภิกขเวปุเพอนันุรสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขวนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังมหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง ทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขวานิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาสัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังทุกขนิโรธคามิเนวติปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว
เอ
อนันนุสุเตสุธัมเมสุจังคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตาโกปฏิทังโตปฏิโล คาวิเนปฏิปทานาริยสัจจังวะเวตาพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขวานิทังโตปนิโรธคามินีปฏิปทานาริยสัจจาภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชายรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู นุตโร ปริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติโมสันทินทิโก กาลิโกเอหิปัสสิโกโหนยิโกปัญจตังเวทิตาภโพวิโยหิติสุปฏิ
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เอา ปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชายรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโร ริสธรรมสารติสันตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ ปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชายรณสัมปัน
บทที่สองสวากขาโตนะ สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจานุตังเวทิตาโพวิโยหิ ติ
วากขาโต
ภวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ ภวตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจันตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิ ติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอนุชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาว ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริบริสยุคานิอันตบริสบุคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอนุชาลิอรณิโยอนุตตรังวุญญาเขตังโลกัสสติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มีติปฏิปันโนภะคะวะโต
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ยะ
ยังจัตตาริปริสยุคานิอันตบุริส
ทัง
หมดหมดแค่นี้แล้วมั้ง ออกมา
ที่น่าชื่นใจจูงลูกจูงหลาน มาดูพระเมรุ กดน้ำเลย เดี๋ยวเรามากดน้ำใหญ่เนาะแล้วก็แผ่เมตตา เอาคุณโยม กดน้ำใหญ่
ธรรมดา ยะถาให้พรธรรมดา
จะสายก่อน อ่ะ นะ ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปรณโส ยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
โส
อาราธาสุขิโตวิรุณโนพุทธัสสะสเนอโรโคสุขิโตโหหิสาสัมเพหิยาติวิโส อาสาระโทสุขิโตวิรุณโหพุทธัสสะสเน โรโคสุขิโตโหหิสาสัมเพหิยาติวิโสอาตสาระโทสุขิโตวิโรโหพุทธัสสะสเน โรโคสุขิโตโหหิสาสัพเพ ยาติปิ
ชัยสิ
อิทานังลาภังโสติภะยังสุขังวลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุนทิยยสวาสัตวันสาจะอายุยจิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักอนุตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภพมังคลังรักอนุตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
อะระหังสัม
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
วา
ธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนะโถพระธรรมที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิ
สังฆังนะมามิสังโฆเมนะโถพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เอาขาหลวงพ่อ สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังขอหลวงพ่อโปรดคุ้มครองญาติโยมทุกคนให้ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะโยมนะ อ่าเจริญพรดีทุกคน